ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เตรียมว่าวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเด้อ มือแรงนี่ได้ขึ้นกันแท้แน่นอนนะครับ เพราะว่าลมมาแท้มือแรงนี่ครับ เพราะว่าช่วงนี้ความกดอากาศสูงเข้ามาแล้วล่ะครับ กาทางอีสานล่างก็คือคงสิรอช่วงประมาณ ทุ่ม2 ทุ่มแล้วครับกว่าลมสิมาหอดนะครับเนาะอยู่นี่ก็ทั้งในโซนทั้งจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเด้อ กาทั้งโซนอีสานเทิงก็คือคงสิได้ขึ้นก่อนนะครับเด้อ กะลมคือสีแห้งอยู่ครับแรงนี่ลมแห้งแท้แน่นอนนะครับเพราะว่าอันนี้ก็ได้เตรียมว่าวไปเลยครับก็คือมีว่าว นี่แหละครับ ก็ว่าววงเดือนนะครับว่าววงเดือนว่าวควายนะครับ แล้วก็มีตัวนี้เล่นได้หลายปีแล้วล่ะครับนี่เล่นได้หลายปีแล้วตัวสีส้มนี่สู่ปีที่แล้วก็ สู่ล้มนรกมา สุดยอดเลยครับคือผ่านนะครับผ่านล้มนรกมา แล้วก็ว่าวจุฬาตัวนี้ก็คือเคยท้าย ได้ ให้เห็นแล้วล่ะครับเนาะตัวนี้ก็อยู่3 มื้อ 3 คืน อยู่ตลอดเลยปีที่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ว่าวหำตรงนะครับเด้อ ก็ เฮ็ดออกมาก็คือเพิ่นเฮ็ดรูปทรงคล้ายๆก็ว่า รูปทรงคล้ายๆกันผมก็เลยดัดแปลงให้ไอ ตรงไอตรงหำตรงนี้ เฮ็ดให้คล้ายๆก็ว่าเฮ็ดให้บ่คือเพิ่นเนาะครับเนาะเฮ็ดให้บ่คือเพิ่นก็ เอาเทคนิคอีกแบบนึงนะครับเนาะก็คือความสวยงามแต่ละ สวยงามคนละแบบครับคนละแบบ นี่ก็จีวาว ก็จีได้ขึ้นมือแรงนะครับอันนี้ก็ขึ้นมือแรงอันนี้ก็ยังบ่ทันได้ อันนี้ยังบ่ทันได้ร้องนะครับเฮ็ดมาใหม่ๆยังบ่ทันได้ร้องขึ้นก็จีล้ม ลองล้มมือแรงเลยครับ ตัวนี้ก็ว่าวสายลุง ว่าวสายลุงนี่ก็คือ ก็จะเอาขึ้นมือแรงคือกันเตรียมที่ขึ้นมือแรงเนี่ยเตรียมเช็คว่าวไว้เรียบร้อยแล้วล่ะครับ กับมือแรงก็จะมีสมาชิกมา แจมอาจจะมีมาแจมน้ำนะครับเนาะ ตัวนี้ก็ ชาวเซียนว่าวทุกๆท่านนะครับนะก็คงสีได้เตรียมว่าวเตรียมหยังกันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ กะจังได้กะเล่นให้ม้วนๆนะครับเด้อมือแรงเนี่ยก็เตรียมว่าวไว้ดีๆเตรียมไฟประดับไว้อย่างคักเลย กะบางเขต ทางอีสาน เทิงอีสานล่างเนาะครับเนาะก็ เล่นว่าวช่วงนี้ก็พายุอาจ ก็จะเข้ามาก็จะประมาณ 3-4 มื้อนะครับที่ให้เล่นนะครับก็จังไดก็เฮาก็รอลมมา เป็นอาทิตย์เกือบ2 อาทิตย์แล้วนะครับเนาะที่ลมที่ไม่ค่อยมี แต่ทางอีสานตอน เทิงก็คือก็จะมีลมดีกว่าทางอีสานล่างอยู่หรอกครับเพราะว่า ลมก็จะเข้ามาแต่หัวค่ำนะครับแต่ว่าทางอีสานล่างนี่จะเข้ามาช่วง บางเทื่อก็เข้ามาช่วงดึกๆแน่ประมาณ 3-4 ทุ่มบางเทื่อก็รอบ่ไหวนะครับเนาะรอบ่ไหว กะจังใดกะเอาเล่นให้ม่วนๆมื้อนี้ก็ขอ รีวิวแค่นี้เดี๋ยวมื้อแลง กะ อาจจะมีเซียนหลายท่าน ที่ได้เตรียมว่าวเตรียมหยังที่จะขึ้นมื้อแลงนะครับเนาะ มื้อนี้ก็จบแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ